แดงน้ำยมบางระกำครับผมใช้สวยเลยครับ แดงน้ำยมบางระกำครับผมใช้สวยเลยครับ โอ้แม่น้ำครับผมแม่น้ำบางระกำครับผม
ตกปลาแม่น้ำยม อำเภอบางระกำครับผม ครับนี่ครับยามเย็นนะครับ ผลงานครับผม นี่ครับ
โอ้ยอย่าไปบอกเขาว่ามันได้ตัวใหญ่อีกแล้วอย่าไปบอกใครเด้อพี่น้อง
ผลงานยามเย็นครับผม ปลาแม่น้ำบางระกำครับ
ถุงแล้ว
ตอนแล้วครับตอนแล้วครับ ผลงานเมื่อเย็นครับ ถึงบ้านแล้วครับ ปลาแม่น้ำบางระกำครับผมปรากฏหมานปลาแดงมาหนึ่งตัวครับ โอเคครับ